โอ้ยเดี๋ยวก่อนค่ะทุกคน เราต้องมาเปิดรายการกันก่อนนะคะ ต้องเลิกเป็นนางเอก MV ก่อนนะคะ โอ้โห วันนี้นะคะ คือต้องบอกเลยว่ามิ้งตื่นเต้นมากๆนะคะ เพราะว่าเป็นการประเดิมเลยนะคะของ Unbox The Picnic นั่นเองนะคะ เป็นรายการที่พวกเราเนี่ยจะมานั่ง Unbox หรือว่าเปิดกล่องไปพร้อมๆกับเพื่อนๆนั่นเองนะคะ คือกล่องนี้ขอบอกเลยนะคะว่าพี่ทีมงานเตรียมมานะ ข้างในเนี่ยจะมีอะไรก็มาดูพร้อมกันเลยนะคะ นี่นะคะ ข้างในก็จะเป็นถุงแบบนี้ อันนี้นะคะจะเป็นถุงสุ่มนะคะจากจีนหรือว่า mystery box นะคะ เยอะมาก โอ้โหทุกคนเฮ้ยเยอะมาก และนี่นะคะก็คือขนมทั้งหมดที่เราเทออกมาจากถุงเมื่อกี้นะคะ ทุกคนเยอะมากๆ แล้วก็เท่าที่เห็นเนี่ยมีหลายอย่างมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันแล้วก็หยิบรีวิวทีละอย่างเลยนะคะ ว่าอันไหนจะอร่อยหรือว่าอันไหนจะต้องไปพักก่อนนะคะมิ้งขอเลือกเลยแล้วกันนะ มิ้งว่าเป็นอันนี้นะคะนี่ไม่ใช่แบบนี้นะคะคืออันเนี้ยเห็นถุงเขาเนี่ยเข้าตาคิดว่าพอถุงดีเนี่ยรสชาติก็ต้องดีถูกไหมมาลองเลยนะคะ โอ้อันนี้น่าจะเป็น ไม่รู้ อันนี้น่าจะเป็น feel แบบว่าเผ็ดๆหน่อยมางั้นที่ชิ้นนี้ก่อนนะคะทุกคนมาเอาใจช่วยมิ้งด้วยนะคะว่ามันจะเป็นยังไงมาลุ้นกัน <laughs> เป็น feel แบบว่าเผ็ดลงคอ แล้วมันก็เป็น feel แบบว่าเหมือนเป็นฟองน้ำเป็นชั้นๆ แล้วพอเรากัดแล้วมันก็จะมีน้ำออกมา feel นั้น feel กัดฟองน้ำรสชาติแรงนิดนึง อันแรกผ่านไปนะคะทำให้เราได้เรียนรู้ว่าอย่าเลือกจากถุงอีกนะคะ <laughs> แต่มิงว่าอันนี้นะคะร่วงไปนะคะ ชิ้นต่อไปเพื่อนๆเอาอันไหนดีคาดว่าน่าจะต้องเป็นอะไรที่ล้างปากซะหน่อยเพราะตอนนี้มันค่อนข้างที่จะชาแล้วนะคะ มิงว่าเป็นอันนี้น่าจะแบบว่ากินได้ มันน่าจะเป็นแบบว่าข้าวโพดอบกรอบ อันนี้ดูจากถุงแล้วน่ารักกรุบกริบนะคะ แต่เราก็ไม่สามารถเชื่อถุงได้เนาะ หน้าตาดูดีไหมชิมเลย อันนี้ใช้ได้ มันเป็นข้าวโพดอบกรอบ ข้างในก็จะเป็นเหมือนคัสตาร์ดแบบว่าหวานๆนะคะ มันก็แบบว่าลงตัวพอดีกลมกล่อมนะคะ อันนี้คือดีเลย อันนี้รอดค่ะ ต่อมานะคะ คือตอนนี้ติดฟันมากเลย ซึ่งในกล่องนี้นะคะ ก็มีน้ำอยู่แค่อันเดียวนะคะ คือนี่เลย เป็นยังไงคะ หน้าตาคุ้นๆไหมทุกคน มันเหมือนอะไร มันเหมือนยาธาตุน้ำขาวทุกคนของประเทศไทยที่แบบเรากินกันอะแต่ว่ารสชาติเนี่ยจะเป็นยังไงก็ต้องมาลองพร้อมกันนะคะ นี่นะคะเราเปิดแล้ว อย่างแรกต้องรับรสกลิ่นกันก่อน เฮ้ย อันนี้กลิ่นดูดี ดูเหมือนแบบว่าเป็น feel โยเกิร์ตบ้านเราเลยทุกคน ไม่รอช้านะคะ เฮ้ยเอ้ย เหมือนยาธาตุจริงๆนะ ยาคูเลย แต่ว่าจะเป็นสีขาวแค่นั้นรสชาติเหมือนยาคูบ้านเราเลย อันนี้อร่อย อันนี้รอดค่ะ ไปที่ชิ้นต่อไปนะคะ ไปลองขนมกันต่อ อันนี้ดูน่าลอง น่าลิ้มลอง นี่นะคะ อันนี้น่าจะเป็นแบบว่า feel บิสกิตธรรมดาทั่วไปนะคะ ไม่น่ามีอะไรแบบว่าพิสดารนะคะ มาเดี๋ยวเราแกะกันเลยค่ะ อุ๊ย อันนี้เป็น feel น่าจะเป็นเมล็ดข้าวพองอะไรอย่างงี้นะ มิ้งคิดว่ากลิ่นก็เป็นกลิ่นข้าวพองผสมกับสาหร่ายเอาไง เฮ้ยนี่อร่อยอ่ะ อันนี้ผ่าน ต่อไปนะคะ จะเป็นอันนี้ นี่นะคะ อันนี้น่าจะเป็นถั่วแบบว่า feel วาซาบิอะไรอย่างงี้นะ ที่เคยกินมา กลิ่นดูถ้าจะรุนแรงอยู่นะอันนี้ มันไม่น่าใช่วาซาบิแหละ มันน่าจะเป็นน้ำพริก <laughs> ต้องไปดูที่รสชาติ เฮ้ย อันนี้กลิ่นไม่ได้แต่ว่ารสชาติดี รสชาติเหมือนถั่วทั่วไป แต่ว่าแค่มันจะมีความรู้สึกว่าจี๊ดจ๊าดแบบเผ็ดๆขึ้นมานิดนึง อันนี้ก็ผ่าน ต่อมาเลยนะคะ คืออันเนี้ยทิ่มตามิ้งมานานแหละ เราก็เลยต้องมาลองกันซะหน่อยนะคะ กับนี่เลย น่าจะเป็นซองใหญ่ที่สุดในนี้แล้วนะคะ น่าจะเป็นมันฝรั่งทอดธรรมดาเนาะ อุ้ย อันนี้กลิ่นดูดี นี่ค่ะทุกคน อันนี้หน้าตาดูดีทุกคน กลิ่นก็ดูดี มาลองชิม อันนี้แผ่นบางหน่อยนะ <laughs> เป็น feel แบบว่าปาปริก้า กินเรื่อยๆได้ มันเคี้ยวสนุกเคี้ยวมันนะคะนี้ได้ ทานค่ะ มาค่ะทุกคนเรามาสู้ต่อ เพราะยังเหลืออีกเยอะเลยที่รอให้มิ้งไปลองอยู่นะคะ ดูแบบว่าดูน่ารักกรุบกริบ อันเนี้ยข้างหน้าซองมันเป็นมาการองไง แต่มันเขียนว่าบิสกิตแซนด์วิชมาการอง น่าจะดูดีไหม น่าจะแบบรสชาติน่ารักน่ารัก คิดว่าพอถุงดีเนี่ย รสชาติก็ต้องดีถูกไหม โอ้ยน่ารัก นี่จะเป็น feel นี้ โอ้โห กลิ่นแบบสตรอเบอรี่เลยทุกคน แล้วก็ให้ดูไส้มัน <laughs> มีเท่านี้นะคะ มาลองชิม สตรอเบอรี่เลย อร่อยอร่อย อันนี้ก็เลิศค่ะ อันนี้นะคะ ดูทรงแล้วน่าจะเป็นอะไรเบอร์รี่เบอร์รี่ ลองชิมเลย คนหน้าตาน้องเป็นแบบนี้ หน้าตาน้องเป็นแบบนี้นะคะ ตรงนี้น่าจะเป็น โอ้ยมี ตอนแรกอะมิงนึกว่ามันจะเป็นช็อกโกแลต แต่มันไม่ใช่ มันเป็นบ๊วยทุกคน เฮ้ย แต่ว่าเราแกะออกมาแล้วอะเราก็ต้องกินใช่ไหม สักครึ่งหนึ่งละกันเนาะ ลองสักครึ่งหนึ่งดูละกัน คืออันเนี้ยมันบ๊วยแบบบ๊วยอย่างเงี้ยคือคนที่ คือบ๊วยตะโกนมันต้องบ๊วยตะโกนเลยอันเนี้ยคือคนที่ชอบบ๊วยอ่ะก็น่าจะชอบมากเพราะมันมีความบ๊วยมากๆนะคะแต่ว่ามิ้งอ่ะกินบ๊วยไม่เป็น <laughs> มันก็เลยจะมี reaction แบบนั้นออกไปนะคะอันนี้ล่วงค่ะมาถึงกันที่ชิ้นสุดท้ายในวันนี้แล้วนะคะคืออันเนี้ย packaging น้องดูแบบดูแตกต่างจากคนอื่นแต่ว่าพอหันมาปุ๊บน้องดูไม่น่าไว้ใจแล้วแต่แบบยังไงเราก็มาถึงขนาดนี้แล้วเราก็ต้องลองนะคะทุกคนมาเขาเขียนว่า delicious ด้วยอ่ะ จะเป็นยังไงนะ ต้องลองกลิ่นก่อน อยากให้มัน flashback ไปเมื่อชิ้นแรกอันนี้น่าจะเป็น มันคืออันนั้นเลยทุกคน ทุกคนอันนั้นน่ะว่าเยอะแล้วนะอันเนี้ยมาแท่งยาวกว่าอีก <laughs> แต่มันอาจจะแตกต่างจากอันแรกไงก็เลยต้องชิม ไม่แตกต่างจากอันแรกเลย <laughs> แต่แค่มันทำไซส์ใหญ่ขึ้นเพื่อให้ทุกคนอาจจะแบบไปลองกินกับข้าวอะไรอย่างเงี้ยกินกับข้าวอาจจะเข้ากันมากกว่าเดิมต้องแบบเครื่องเคียงน้ำทรงน้ำซุปอะไรอย่างเงี้ยน่าจะอร่อยอันนี้เมื่อเราชิมเสร็จนะคะเราก็ต้องมาจัดอันดับกันว่ามิ้งเนี่ยจะชอบอันไหนมากที่สุดนะคะมิ้งจัดมาให้3อันดับค่ะอันดับที่3นะคะมิ้งยกให้เป็นอันนี้น้องจะเป็น feel มันฝรั่งทอดแบบปาปริก้าอร่อยอร่อยกินแบบกรุบๆเล่นๆอะไรอย่างงี้นะคะอันนี้อันดับที่3อันดับที่2นะคะก็คืออันนี้เลยทุกคนน้องจะเป็น feel ข้าวพองนะคะแล้วก็จะได้กลิ่นแบบว่าสาหร่ายแต่ก็จะมี feel ความเผ็ดนิดนึงนะคะอันนี้ไม่เลี่ยนอันนี้ก็กินได้เป็นชิ้นเล็กๆเป็นซองเล็กๆพกไปข้างนอกก็ได้ด้วยค่ะและอันดับที่1นะคะจะเป็นใครไปไม่ได้นอกจากน้องยาธาตุของเรานะคะอันเนี้ยคือมันคือยาคูลเลยทุกคนแต่ว่ารูปร่างหน้าตาน้องอาจจะดูไม่ค่อยน่าไว้ใจสักนิดนึงใช่ไหมแต่ว่าน้องอร่อยนะทุกคนอันเนี้ยอันดับ1ไปเลยค่ะ โอเคค่ะทุกคนก็วันนี้นะคะมิ้งมารีวิวนี่เลยเป็นถุงสุ่มขนมจากจีนนะคะสำหรับเพื่อนๆคนไหนเนี่ยที่อาจจะแบบเฮ้ยจะลองดีไหมหรือจะยังไงดีกลัวว่าข้างในอาจจะไม่คุ้มอะไรเงี้ยวันนี้นะคะมิ้งก็มาลองให้แล้วนะสำหรับมิ้งนะมิ้งว่ามันคุ้มนะทุกคนเพราะว่าซองละประมาณ 300-400 นะคะก็สามารถหาพรีได้เลยตาม Twitter อะไรอย่างงี้นะคะมีกันอยู่ทั่วไปนะจริงๆแล้วอ่ะมันไม่ได้มีแค่นี้นะทุกคนมันยังเหลือขนมที่แบบเห็นปะเนี่ยมันยังเหลือขนมที่แบบเป็น feel ว่าเหมือนของไทยอะไรอย่างงี้ยังเหลืออีกเต็มเลยนะคะทุกคนก็ลองไปหาซื้อมากันได้นะมิงว่าเอาไปเล่นกับเพื่อนเนี่ยก็สนุกนะมาลุ้นกันว่าใครจะได้แบบกินซองไหนอะไรแบบนี้นะคะ และครั้งหน้านะคะจะเป็นใครมาแทนมิ้งหรือว่าจะเป็นมิ้งคนเดิมแล้วก็มารีวิวอะไรใหม่ๆก็อย่าลืมติดตามชมกันด้วยนะคะกับ Unbox The Picnic ค่ะวันนี้มิ้งขอตัวลาไปก่อนนะคะบ๊ายบาย